คลิปนี้สิพามากินไส้กรอกเสียบไม้นี่จ้าแพ็กเกจสะดวกสบายน่ากินนะเพื่อนๆแพ็คนี่สามสิบเก้าบาทแบบว่าไปอุ่นแล้วก็กินได้เลยเป็นไส้กรอกไก่เนาะนี่เป็นเนื้อไก่ปรุงรส ซื้อมาจากเซเว่นอีกแล้วเดี๋ยวขอไปเว็บก่อนเนาะจ้าเพราะว่าซื้อมาแบบเอามาเว็บอยู่บ้านเนาะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะจ้า มาเลยจ้าไปเว็บมาละจ้าไส้กรอกนี่จ้าได้หกไม้เนาะซองนี่ พระเจ้าบอกว่าเพิ่นบอกว่า <laughs> น้ำจิ้มเป็นสูตรบักขามเนาะจ้าสูตรเด็ด น้ำจิ้มสูตรเด็ดแล้วก็ เป็นสูตรแบบ สูตรน้ำจิ้มมะขามอะมะขามนี่ให้มาเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะจ๊ะมะขาม เซตนี้สามสิบเก้าบาทนะจ๊ะเดี๋ยวเอาหลาดเลย น้ำจิ้ม หลาดเลยดีกว่า อือหือ เป็นแพ็กเกจที่แบบว่าสะดุดตาต้องซื้อมาซิม ซื้อมาชิมเนาะจ๊ะ ไส้กรอกเสียบไม้เป็นไส้กรอกไก่เนาะจ้ะเนื้อไก่ปรุงรสนี่จ้ะ เห็นไหมคะ เซเว่นนี่สะดวกสบายอีหลีแม้มีแต่ของกินที่แบบว่า พร้อมกินอะ อืม รสชาติ เปรี้ยวหวานแล้วก็เผ็ด เอาให้ตากล้องชิมด้วย มีหลายอัน น้ำจิ้มสูตรมะขามเป็นไง สูตรมะขามนี่ก็จะแบบว่า ไม่ชอบเปรี้ยวๆนะจ๊ะ แต่ถูกใจนะจ๊ะ เป็นคนมักรสชาติเปรี้ยวอยู่แล้ว
เผ็ดนิดหน่อยครับ
อืมเผ็ดนิดหน่อย
ก็ นี่ถุงน้ำจิ้มเขาเขียนไว้ว่าน้ำจิ้มมะขามสูตรเผ็ดครับ
ใช่
เผ็ดนิดนึงนะเป็นกินได้นะกินได้ อร่อยครับ
หอมจ้ะน้ำจิ้มหอม ซื้อมาติดบ้านไว้เลยจ้ะแล้วก็อุ่น จากไมโครเวฟบ้านเฮาเนาะแบบว่าเอาไว้รองท้องกินก่อน ออกจากบ้านหรือว่า สิเดินทางเอียงแบบนี้แล้วจ้ะ อืมสามสิบเก้าบาทราคากันน่ารักจ้ะ กระทัดรัดกำลังกินเลยอ่ะ เป็นไส้กรอกเนื้อไก่ปรุงรสนะจ๊ะในซองเพิ่นเขียนไว้ อืม เผ็ดนิดหน่อย อร่อยจ้าแซ่บมาบอกต่ออุ้ยถูกใจน้ำจิ้มแซ่บหลาย อืม เดี๋ยวขอตัวไปกินต่อกันนะจ้าเอาจบคลิปซ้ำนี้กันนะจ้าเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครบเสไว้พรจ้า